ครับ สวัสดีครับ <coughs> ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว มื้อนี้ก็ลุงจงเอาคลิปการทำงานมาฝากเพื่อนๆ อีกคือเก่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำลุงจงเลยเนาะว่าลุงจงเอางานหยังมาฝากเพื่อนๆ เนาะ ลุงจงมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง เข้ามาช่องลุงจงนี่ครบรสครับ ครบรสตามนั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำลุงจงเลยว่าลุงจงเอาอิหยังมานำเสนอมื้อนี้ ไปเลยครับ ไปเลย พาขึ้นมาซ่อมรถเบ้าอาหารครับ รถ 10 ล้อ ว่าตัวค้ำล็อกสกรูมันขาดครับ อยู่ข้างใน เดี๋ยวลุงจงพาลงไปเบิ่งเนาะ รถเบ้าอาหาร รถอาหาร รถบรรทุกอาหาร เดี๋ยวลุงจงพาลงไปเบิ่งข้างใน ข้างในครับ โอ้ย มันมื่นส่ำเด้ ข้างในนี่ มื่นแบบ มันรื่น มันรื่น มันรื่นมาก เดี๋ยวลุงจงลงไปเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวตั้งท่ากัน นี่ตัวนี้ครับ มันหลุดตัวนี้นะ เป็น
เราต้องยก ต้องยก
เบิ่งว่ามันทางเก่าไป ทางเก่ามันของเก่าซื่อๆ เลย
บ่ มันบ่ขึ้นมา เขาต้องยก ยกตั้งเลย
ตีมา คือบ่ได้ใส่ไม้เหล็กงัด
บ่ มันนั้น ยกเข้า ยกเข้า ยก เขายกเข้า อ่ะ บ่
อ๋อ
เออ ยกเข้าขึ้นแล้ว
เอายกขึ้น เดี๋ยวสิเคาะทางนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ไป ทางนั้นได้ไป
เดี๋ยวนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ท่าเก่าแล้ว เนี่ย ตำแหน่งเก่าแล้วนะ ตำแหน่งเก่าแล้ว ได้แล้ว
มันติดบ่ ว่ามันติดอยู่บ่
หืม
มันบ่ติดขึ้นไปมันนะ
บ่ติดครับ ลอยแล้ว
ลอยแล้ว
ลอยแล้ว ได้ส่ำนี้แหละ เนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่งเก่ามันเนี่ย เนี่ย เป๊ะ เนี่ย เป๊ะเลยเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ บ่ติดเด้ เป๊ะออกมาเลยเด้ เนี่ย คันยกสูงกว่านี้ก็ลอยแล้วแหละ อาหารก็บ่ไปละ อาหารบ่เบิดเด้
มันห่างขึ้นประมาณจักมิล 2 มิลนี่นะ
เนี่ย แค่นี้ เนี่ย นี่
ห่างแล้วบ่
ห่างแล้วเนี่ย ท่ามัน ท่าเก่ามัน
เอาเลยมา
เอาเลย ทามันแบบจับเลย
ได้ตำแหน่งแล้วครับ
เออได้แล้ว
ได้ตำแหน่งแล้วก็สิออกเลยบัดนี้
เมื่อกี้มันลงไปยันเลยเนี่ย ลงไปนอนเลย
เอาแว่นตาครับ
มันขูดเนาะ
แล้วว่าล่ะลงไปมันก็ตำลังตำลังมันก็
ตึ้ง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 
เดินจักสามรอบกัน เดินจักสามรอบ ว่าจะได้เต็มๆ รอบเดียว นอกนั้นมีแต่แตะไว้ซื่อๆ ด้วยความลำบากครับ เพราะว่ามันพื้นที่คับแคบแล้วก็ยืนบ่ได้เนาะ ยืนแบบถนัดถนัดบ่ได้ นั่งแบบถนัดถนัดก็บ่ได้ มันมื่น
หัวเสียมก็ห่าง
ๆ หัวเสียมก็ห่างๆ ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง สองข้าง เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆ ตัวสามเหลี่ยมนะ ยึดด้านขอบ ขอบสองข้าง เดี๋ยวลุงจงเคาะขี้มันกัน
เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เชื่อมแล้วบัดนี้เด้
แค่นี้ก็แล้วแหละ ชึด เรียบร้อย โอเคครับ ขึ้นมาแล้วนี่เนาะ หม่องลงไปเฮ็ดงาน โอ้ งานก็อยู่ในๆ พุ้นนะ บ่เห็นดอก ขึ้นมาแล้ว อยู่ในถ้ำ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอางานมาฝากเพื่อนๆ คือเก่าครับ ครับ ก็ช่องลุงจงก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ มีงานเนาะ เอามาฝากเพื่อนๆ งานลุงจงก็ทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง มีทุกรูปแบบ อยากเบิ่งงานหลายๆ รสชาติก็มาช่องลุงจงป้าเสริมนะครับ <laughs> เอางานมาฝากเพื่อนๆ มีงานมาฝาก มีเกร็ดเล็กความรู้เล็กๆ น้อยๆ บ้าง เป็นบางครั้งคราวเนาะ เพราะว่าลุงจงก็เป็นคนที่ว่าบ่ได้ร่ำได้เรียนเกี่ยวกับงานที่เจ้าของเฮ็ดเลยนะครับเนาะ อาศัยว่าเดาเก่ง <laughs> ประมาณนี้แหละครับ อาศัยว่าเดาเก่งแล้วก็ดีอย่างหนึ่งว่าลุงจงมีโอกาสเนาะ มีโอกาสได้สัมผัสมัน ได้อยู่กับมัน ก็เลยได้เรียนรู้ไปในตัวนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นงานเล็กๆ น้อยๆ เนาะ หลายๆ อย่างเอามารวมๆ กันแล้วก็คืองานนั่นแหละครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ ว่าลุงจงมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ บ้าง แล้วก็มีงานหลายๆ ตำแหน่ง หลายหน้าที่ หลาย มีกิจกรรมหลายเนาะ ลุงจงมีกิจกรรมหลายครับ ก็มาฝากเพื่อนๆ ตามนี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าลุงจงสิเอาหยังมาอวดอีกคือเก่าเนาะ ประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ